เขาล้มไง
ทำไมเบบี้หน้าม่วงเหรอลูก
เขาล้มไง
เบบี้ล้มเหรออ๋อใครทำล้มอ่ะ
ไอ้จอ ไม่เอา
ไปไหน <laughs> ด้านหยุดก่อนดูดิเขาจะไปไหนดูดิ
เอาลูกโป่ง
ดูดิ ไป
อ่า
ไปก่อน
เอาลูกโป่ง หนูจะเอาแล้ว
ไป เอ้ย ดีๆก่อน ลูกดีๆก่อน
ขับรถให้18ได้18
หยุดเลย
อย่าให้หน้าตกปรกอิ๋ว
ลุกขึ้นไป บอกเบบี้จะเอาอะไร
เอาลูกโป่ง
เบบี้จะเอาอะไร
แต่ว่ามันจะตลกตรงว่าสมมตินะ
ถามนี้เขาขายว่าลูกโป่งอ่ะ
สมมติว่าห้อง28แล้วห้อง30
<laughs>
แล้วห้อง30 มีเจอไหนกันแน่
เออ ถามนี้เขาขายเปล่า
ห้องอะไรวะ
มันจะเอา ถามนี้เขาขายไหม อืม
พี่ต้นพาลูกเล่นเถอะ พ่อ กับเด็กอ่ะ180
ฮะ
บาทเองชั่วโมงนึงไปเล่นลูกบอลนั้นอ่ะได้
ทำไมอ่ะ
ห้อง 30 นี่มันห้องอะไรนะพี่
คุ้มอ่ะแล้วก็เดี๋ยวขอ ไม่ได้ด้วย ไม่เอาลูก อยากได้ลูกโป่ง
เขาซื้อถามคนนี้เขาขายเปล่า เนี่ยพนักงานมาแล้ว <laughs> เนี่ยมาแล้วอยู่ถามที่ขายไหม เนี่ยเสื้อสีชมพูอ่ะ อะไรอ่ะ
ไหนพี่จะเอาอะไร
แต่ลูกโป่งไง
อันไหนเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรไหนเอาอะไร เอาอันนี้เหรอ ไหนรักแม่ก่อนรักแม่ก่อน
ต้องถามที่พนักงานเขาขายเนี่ยมาแล้วนะอยู่ถามดิ
ถามให้หน่อย
อ่ะถือดิ โป่ง
<laughs>